แน่นอนนะครับว่านอกจากมีเกมคอนโซลแล้ว เราก็ย่อมมีเกมมือถือนะครับ เพราะว่าเกมมือถือในปีนี้แล้วก็ปีหน้าผมเชื่อว่ามันยังอยู่ในเทรนด์อยู่ ส่วนเกมมือถือที่นำมาเปิดตัวในงานโตเกียวเกมโชว์ครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า King Knight Watch of the Dark นะครับ จากทาง Square Enix แหมเรียกว่าปีนี้ทาง Square Enix นี่เอาไฮไลท์เด็ดๆมาเยอะมากนะครับ เกมนี้นะครับถูกพัฒนามาจากเกมที่ชื่อว่า King Knight นะครับ ตั้งแต่สมัยเครื่อง เอ็น อี เอส หรือที่เราเรียกว่าเครื่อง Famicom นะครับ แล้วเห็นบอกว่ายังมีการนำเนื้อเรื่องพิเศษนะครับ จากภาคขยายของ Final Fantasy สิบห้า อ่ามาให้เล่นด้วยนะครับ ก็ตัวเกมนะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ จะออกวางแผงให้ดาวน์โหลดกันนะครับ ช่วงปลายปี สองพันสิบหก นี้เอง ทิ้งท้ายวันนี้นะครับ ด้วยเกมมือถือออกใหม่นะครับ ซึ่งช่วงนี้มีเกมออกมาเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เริ่มจากเกมแรกนั่นก็คือเกม Valiant Force นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมใหม่ของทางบริษัท FunPlus นะครับ เป็นเกมบนมือถือ ยังเปิดให้ทดสอบอยู่นะครับ ในเฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับ ถัดมาก็คือเกม Kung Fu Royale นะครับ เกมนี้แหมเป็นค่ายเกมที่คุ้นเคยกันดีนะครับ อย่างเกมอินดี้นะครับ ซึ่งเขามีผลงานมีเกมมากมายนะครับ แถมยังเป็น Developer ด้วยนะครับ เกมนี้นะครับน่าสนใจมากทีเดียวเขาเปิดเป็น Open Beta แล้วให้ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ สุดท้ายนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า King Raid นะครับ เกมนี้นี่บอกไว้ว่าน่าจับตามาก ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ จากค่ายน้องใหม่ทุเรียนนะครับ ก็เปิดให้ดาวน์โหลดเล่นได้แล้วเช่นกันนะครับ ทาง Android ยังไงก็สามารถติดตามข่าวนะครับ แล้วก็เกมพวกนี้ได้นะครับ ทางเว็บไซต์ ComGamer นะครับ และอีกหนึ่งเกมนะครับที่บอกว่าเป็นฝีมือคนไทยและเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ก็คือเกมที่ชื่อว่า Puzzle Guardian นะครับ อันนี้เป็นของค่ายที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือทาง PlayPark นะครับ ซึ่งเขาก็ไปร่วมออกในงานโตเกียวเกมโชว์ครั้งนี้ แล้วก็จัดแสดงงานพร้อมให้ทดลองเล่นกันด้วยนะครับ แหม น่าชื่นใจจริงๆนะครับ ที่ Developer บ้านเรานี่มีเกมดีๆ มีพัฒนาเกมใหม่ๆ ออกมาให้เล่นกันอย่างต่อเนื่อง แถมยังได้โกอินเตอร์ด้วยนะครับ